หลายคักหลายแน่ป๊า
เอ้ยมันจะกินกันแล้วนุ่นเร็วๆอาหารมันหมดแล้ว
สนัดสนี ลายดีรอนี่มึงพูดอ่าสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าหนูมาให้อะไรให้อาหารปลาเหรอ
ห้ามอาหารปลาค่ะ
ให้อาหารปลาเอาให้เลยโยนให้เลย
อุ้ยยังกินเยอะมาก
พี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยกันโลดแม่แต่ปลาดุกตัวบักใหญ่ หายแห้งอีดี ค่อยๆโยนค่อยๆโยน
เร็วๆไปเลย
เอา พี่น้องพูด
นี่ไง
เฮ้ยแต่ปลาดุกตัวบักใหญ่บักใหญ่
อาหารหมดแล้วพี่นะ
อืม อ๋อคุณ อ๋อพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่พูน เบิ่งซอยกัน
เฮ้ย
อืม นู่นนะขนมปังลูกมันกินขนมปังเบิ่งป๊า
มันหนักขนมปัง
หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย มาหาเด็กสองคนนี่ ม่วนมันติ หายอาหารป่าโอ้ย อ๋อเป็นตะม่วนนี่พี่น้องเอ้ย ค่อยๆโยนให้มันลูก
เฮ้ยตัวบักใหญ่
<laughs> โยนไปตรงนู้นโยนไปตรงนู้นค่อยๆให้ค่อยๆให้อย่าเพิ่งให้มัน ตัวปลาเริ่มเลยค่อยๆโยนโยนไปตรงกลางหน่อยเร็วโยนไปตรงกลางหน่อยเร็ว
เฮ้ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนไหน นี่ให้มันมาตรงนี้ นี่ให้มันกินตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ย โอ้ยค่อยๆให้ลูก
โอ้ เราเอามาแป๊บเดียวดูสิพี่นะ
ค่อยๆโยน อืม
มันกิน
ค่อยๆให้ค่อยๆให้ โอ้ยหลายดีพี่น้องไม่แต่ปลาลูกตัวหมักใหญ่
อุ้ยว่าแต่มันใหญ่มากเลยเนี่ย
รวยเลย อ่ะโยนให้มันให้มัน ใหญ่แห้งอีดีพี่น้อง
โอ้
โตเท่าขาพุ่น
เต่าไม่มาเลยเนาะแต่เจ้ามันมาเนี่ยมันตามพวกเราเดียว
โยนลงโยนลง อืมโยนลงให้มันกิน
ตามพวกเรา
อ้าว เป็นตะม่วนนี่ดีพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเพิ่นก็ม่วนคักแน่ ลูกสาวข่อยเพิ่นอยากมาหยุดงานบ่ได้ก็ชวนมาให้พามาตลอดเลยโอ้ยพี่น้อง เป็นตาสะออน
เอ้ย
หยุดงานบ่ได้ก็ให้พามา
มาอย่าป้อนนะอย่าป้อนนะเอ้ย
อืมตัวนี้ป๊าดพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
เฮ้ยอ่ะอ่ะ
อืม เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้อง
แล้ว
ป๊าดปลาดุก ปลาดุกร่วนๆเลยแม่แต่ปลาดุก อืมพูน ลูกสาวข่อย <laughs> ไม่เอาถุงไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา อย่าทิ้งลงนะ เดี๋ยวเขาว่าเอา